เฮ้ยสายแล้ว อะไรกันเนี่ยทั้งที่เข้านอนเร็ว นาฬิกาก็ตั้งปลุก หรือว่าเตียงนี่มันเยี่ยจริงๆเลยเชียว ชุดเครื่องนอนซาตุนที่ซื้อครบเซตมาใหม่เมื่อวานทำเอานอนหลับสบายคลายกังวลจนลืมตื่นไปเลย เจ้านาฬิกานี่ก็ปลุกไม่ตื่น สงสัยต้องซื้อ เอฟ เอฟ Watch ที่เข้าไปปลุกถึงในฝันจากชิปปี้มาใช้ซะแล้ว เก็บโค้ดส่วนลดด้วยล่ะ
เฮ้ย ระวังรถเบรกแตกหยุดไม่ได้แล้วหยุดไม่ได้ เหมือนกินกล้วยเบรกแตกร้านมาพรเลย
บอกแล้วให้ใช้ผ้าเบรกของเบรกเทคแน่นหนึบมั่นใจปลอดภัย
ทำไม ทำไม ทำไมมันดีแบบนี้ หูฟังตัดเสียงโซวี่สุดยอดแห่งการตัดเสียงรบกวนภายนอก ที่ทำให้ผมดำดิ่งไปในโลกแห่งเสียงเพลงแบบไม่มีสะดุด
โชคดีจริงๆ หมอดีใจด้วยนะครับ ถึงชนมาหนักแต่ภายในแทบไม่เสียหายเลย
ก็เพราะว่าผมกินดูทีเลียนทาเกเลียนนาโนบำรุงอวัยวะภายในให้แข็งแรงสนใจคลิก
เฮ้อคนไข้ตุยแล้ว เพราะคนไข้มีประกันอุบัติเหตุบรรลัยประกันภัย คุ้มครองอุ่นใจเมื่อความบรรลัยมาเยือน
ฮะนี่เราตายแล้วเหรอ โอ้ยยังขายของไม่หมดเลยทำไมเร็วแบบนี้
ก็เพราะที่นรกเรามี Hell Express ขนส่งฉับไวเท่าเทียม การันตีจากผู้ใช้งานจริงกว่าหลายล้านล้านคน
เฮ้ยท่านยมก็เอาเขาด้วยเจาะเถอะ